Believe the time is ours forever.
เอาละครับผมกลับสวัสดีคุณผู้ชมชาวไทยทุกท่านเลยนะฮะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วงรีวิวเกมเซิร์ฟเวอร์มิวประจำสัปดาห์มาแล้วครับผมซึ่งวันนี้เราอยู่ในเซิร์ฟเวอร์เปิดใหม่มิวมันเถื่อนนั่นเองนะครับผมเซิร์ฟแรกน้องใหม่นะฮะ patch 19.00 นั่นเองนะครับทุกคนฮะตัวนี้ patch ใหม่ล่าสุดเลยไม่ได้แอบนะครับ <laughs> ไม่ได้แอบรีวิวเลยนะฮะคุณผู้ชมครับผมให้เห็นแค่ครึ่งตัวพอเพราะว่าช่วงนี้เราอยู่ห่างๆกันมันมีโรคระบาดโควิดนั่นเองยังไงดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับทุกคนโควิด -19 นะครับเป็นกำลังใจให้นะให้เราผ่านพ้นไปพร้อมๆกันนั่นเองนะครับปะไม่พูดพร่ำทำเพลงสำหรับเซิร์ฟเวอร์รีวิวใน channel ประจำสัปดาห์เซิร์ฟเปิดใหม่มิวมันเถื่อนเปิดเซิร์ฟแรกวันที่ 6 สิงหาคมนี้นะครับผมก็ในเอสแรกของเขาเปิดช่วงเวลาบ่าย 2 โมงนะครับมีกิจกรรมไลฟ์แชร์ด้วยนะครับแจกเพชร 1,000 ล้านกับโปรโมชั่นมากมายนั่นเองเซิร์ฟเวอร์นี้มีเอกลักษณ์อะไรบ้างเดี๋ยวเรามาแจกฟรีครั้งแรกเด้งเข้ามาในตัวแล้วครับทุกคนนะก็จะมีกล่องแจกแรกเริ่มนะครับผมเป็นกล่องเลื่อนขั้นอุปกรณ์นะตัวนี้แจกมา
ของจัดแจก
99,999 แล้วก็เป็นกล่องเลื่อนขั้นอุปกรณ์สัตว์ขี่นะครับแจกเข้ามาพร้อมด้วยเป็นกล่องแรกของแฟชั่นกิจกรรมนะครับพร้อมด้วยเหรียญข้าม quest ครับที่เซิร์ฟมิวมันเถื่อนแจกมาในเซิร์ฟนี้มีของอัปเกรดใหม่พร้อมด้วย skill patch ใหม่ล่าสุดเลยในเซิร์ฟเวอร์นี้นะครับผมของจัดแจกฟรีเรียกได้ว่าอยู่จำแนกประเภทเซิร์ฟเวอร์จัดแจกหนักนะครับพร้อมด้วยปีกระดับ 12 มุกค่าประสบการณ์ EXP นะครับอุปกรณ์แรกเริ่มต้นตัวนี้จะเป็นน่าจะขั้น 13 นะครับจัดแจกมาให้เราครบเซตทุกอาชีพนะครับมีรอยเท้าให้เราด้วยปีกแฟชั่นก็จัดแจกมาฟรีนะครับใครอยากจะได้เพชร 1,000 ล้านสามารถไปติดตามได้ข้างล่างคลิปวิดีโอนี้เลยแชร์โพสต์เพจกิจกรรม add ไลน์นั่นเองนะครับปีกแฟชั่นเนี่ยเราก็สามารถใส่ได้เลยฟรีครั้งแรกนะครับเขามีพูดแจกมาให้เราด้วยทุกคนครับ4ตัวนะครับให้คนที่เล่นใหม่นะครับได้เอาไปใช้งานฟาร์มบอสกันได้เลยตัวนี้ก็จะมีความเสียหายเจาะนะครับเกี่ยวกับธาตุแล้วก็ออฟ 2% lucky critical มาให้เรา4ตัวตัวนี้ก็ใส่ให้เราได้เลยนั่นเองนะครับผมนี่รออะไรฮะของแจกขนาดนี้แล้วก็จะเป็นพวกสัตว์ขี่ตัวนี้ก็จะเป็นออฟเกี่ยวกับธาตุพร้อมด้วยออฟเขียวแจกมา3ออฟนั่นเองนะครับนี่จะมีออฟเขียว4ออฟบางตัวแล้วก็จะมีบางตัวที่มีออฟเขียว4ออฟโดยความเสียหายแตกต่างกันก็เลือกใช้งานได้เลยเขาแจกมา4ตัวเพราะฉะนั้นแล้ว รออะไรฮะมิวมันเถื่อนนะครับผมเซิร์ฟนี้จัดหนักจัดเต็มมาให้เราอยู่แล้วเพชรเด้งยืนออนไลน์เซิร์ฟนี้1นาทีได้รับ 200,000 เพชรนั่นเองนะครับก็ถือว่าเยอะนะถือว่ายืนออนไลน์แบบ คือยืนหลายๆจอเนี่ยคุณผู้ชมจะได้เพชรแบบเยอะมากเลยนะยืนสัก4จออะไรเงี้ยก็แป๊บเดียว1นาทีได้รับเป็นล้านเลยนะครับ เป็น trick สำหรับใครอยากจะได้เพชรเยอะๆนั่นเองเพื่อที่จะฟาร์มเพชรโดยการยืนออนไลน์ในเซิร์ฟนี้ทำได้นะครับอ่ะอย่างอื่นก็จะเป็นพวกชุดแฟร์อาวุธผลไม้นะครับแล้วก็ของอัปเกรดตัวพื้นฐานเขาก็จะแจกมาให้อุปกรณ์สัตว์ขี่แจกมาขั้น 10 ออฟ 2% บวก lucky critical มาให้เราด้วยครบเซตเลยนะครับนี่คือของจะแจกเบื้องต้นในเซิร์ฟเวอร์มิวมันเถื่อนนั่นเองนะครับเซิร์ฟนี้ชื่อนี่ก็แบบมันแล้ว อันนี้คือของจะแจกฟรีครั้งแรกในคลาเขาก็จะแจกมาเป็นมุกข้ามประสบการณ์แจกมา 1,000 แล้วก็จะมีกล่องสุ่มนะครับอย่าลืมบอกเลยว่าเซิร์ฟนี้มีกล่องสุ่มแฟชั่นด้วยนะครับแจกมาเยอะมากเลยนะครับอันนี้เป็นกล่องสุ่มในเปอร์เซ็นต์ที่ติด 50 แจกมา 30 ชิ้น ก็คือพวกเนี้ยของแฟชั่นแบบยั่วๆเลยจัดมาให้เราครบเซตเลยนะครับตัวนี้ก็จะเป็นพวก หีบเลื่อนขั้นจากมา 10 อันแน่โหถ้า 10 อัน 90,000 คูณ 10 อ่ะคุณผู้ชมก็คิดดูว่ามันเยอะสักแค่ไหน <laughs> โอ้โหนี่คือแจกเยอะจริงนะไออุปกรณ์เลื่อนขั้นเนี่ยโห อันนี้ login รายวันนะฮะได้รับเป็นเพชรนะครับเพชรล็อกพวกมุกค่าประสบการณ์นะฮะตัวนี้เป็นคริสตัลพรเทพนะครับแล้วก็จะเป็นปีกแฟชั่นต่างๆอันนี้อะไรอ่ะตาแลกเปลี่ยนเนาะแจกมา500คืออะไรอ่ะตาแลกเปลี่ยนนะฮะมิวมันเถื่อนนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันคืออะไรนะครับส่วนราชาเติมเงินฮะโอ้โห ราชาเติมเงินมิวมันเถื่อนนะครับได้รับเป็น ตัวนี้สัตว์ขี่ตัวโหดเลยนะฮะโอ้โหออฟเกี่ยวกับธาตุ 4% เต็มอ่ะตัวนี้จะออฟ max แน่ๆเลยแล้วก็พูดครับเดี๋ยวเรามาดูกันพูดตัวนี้โอ้โหออฟ 6.0% ออฟ 5% ฮะเจาะธาตุ 6.0 อันนี้ปีกแฟชั่นนะครับกับอาวุธแฟชั่นอันนี้คืออะไรเอ่ยชุดหมีน้อยน่ารักนะครับตัวนี้ก็เติมเงินได้รับไปเลยอะไรอ่ะชุดแฟชั่นเหรออันนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับกล่องนะครับเลื่อนขั้นจากมา200ในราชาเติมเงินนะไล่ลำดับ1ถึง10นะครับก็ถือว่าใครที่ติด top เติมไม่ต้องห่วงฮะเยอะสุดๆส่วนราชาใส่ฟรีนะครับไม่น้อยหน้านะเนี่ยได้รับเป็นพูดเหมือนกันแต่ออฟ 2% ลดลงมาแล้วก็สัตว์ขี่ออฟธาตุเหมือนกัน 4% แต่ว่าลดออฟลงมาแน่ๆเลยออฟเขียวนะครับตัวนี้จะเป็นพวกอาวุธแฟร์แล้วก็ไอ้นี่อีกแล้วตาแลกเปลี่ยนนะครับส่วนกล่องเลื่อนขั้นจากมา100ก็คือเอาง่าย สายฟรีกับสายเติมต่างกันแค่คนละครึ่งนะคือแบบ คือสุดอยู่นะครับเติมเงินครั้งเดียวก็จะได้รับเป็นพวกสัตว์ขี่นะเติมเงินครั้งเดียวนะครับตัวนี้ก็ออฟแค่ 1% นะครับบวกด้วยเป็นกล่องสุ่มซะส่วนใหญ่กับอุปกรณ์สัตว์ขี่ขั้น31ออฟ 5% บวกไล่ล่าครบเซตเลยแล้วก็สัตว์ขี่ออฟพิเศษนะครับตัวนี้ก็จัดมาให้เรานะฮะในมิวมันเถื่อนจัดให้นะครับถือว่าโอเคเลยนะครับเติมเงินรายวันนะฮะได้รับเป็นผลไม้กล่องสุ่มของแฟชั่นนะครับซะส่วนใหญ่แล้วก็เป็นกล่องสุ่มกับชุดแฟร์อัปเกรดแล้วก็แฟชั่นสัตว์ขี่บวกด้วยของ ตาแลกเปลี่ยนนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันว่าไอ้ตาเนี่ยจะไปแลกอะไรได้บ้างส่วนไฮไลท์เติมเงินสะสมใครที่สายเปย์นะฮะจะได้รับเป็นอาวุธแฟชั่นตัวนี้อัปเกรดใหม่ล่าสุดเลยในมิวมันเถื่อนนะครับ patch ใหม่นี้จัดมาเลยอาวุธตัวนี้ใหม่อัปเกรดล่าสุดเซิร์ฟอื่นไม่น่าจะมีนะครับเซิร์ฟนี้จัดให้ใครที่เติมเงินสะสมครบมีบัตรรายเดือนมียันให้ด้วยนะครับระดับ12 ออฟ5นะครับตัวนี้ SP แจกมา 900,000 บวก SP แบบเปอร์เซ็นต์แบบ90นะตัวนี้ก็จัดให้เราครบเซตพร้อมด้วยกล่องอุปกรณ์นะครับกล่องสุ่มอุปกรณ์ออฟ 5% เหรอขั้น40ทักทุกอาชีพแล้วก็จะเป็นเครื่องประดับด้วยนะครับตัวนี้เซตถ้วยนะฮะเซตดีเลยนะตัวนี้แบบแจกมาในเติมสะสมส่วนสะสมวันนะครับจะได้รับเป็นปีกแฟชั่นนะฮะแต้มเติมเงินยังสามารถนำมาแลกของได้ด้วยเยอะมากเลยนะครับเกี่ยวกับพูดอะไรต่างๆมากมายนะครับต่อไปก็จะเป็นแลกทั่วไปอ๋อนี่ไงผมรู้แล้ว ไอเหรียญตัวเนี้ยมันน่าจะแลกพวกพูดสัตว์ขี่ได้แน่ๆเลยนะครับแต่ใครที่เติมเงินราชาจะมาแลกเหรียญไอพวกนี้ได้ 2,000 นะถ้าได้พวกสัตว์ขี่พวกนี้มานะครับต่อไปแลกสัตว์ขี่ครับ ตัวนี้แลกได้เลยคือสัตว์ขี่สายฟาร์มนะครับเราก็เลือกแลกได้นะจำแนกนะครับต่อไปก็จะเป็นแลกสัตว์ขี่กิจกรรมนะครับโดยใช้เป็นไอ้นี่แหละตาตัวนี้แหละเขาแจกมาให้เรา500อยู่นะตัวนี้ก็50 ต่อ 1 สัตว์ขี่นะครับก็ถือว่าเยอะอยู่นะครับทุกคน นี่ไง โอ้ผมรู้แล้ว <laughs> ไอเหรียญตัวนี้คือเหรียญแรครับทุกคนเอามาแลกสัตว์ขี่แบบสูงสุดอะออฟโหดที่สุดเลยนะครับก็มาแลกได้นะฮะในตัวสัตว์ขี่นะครับมีเก็บคืนสัตว์ขี่ด้วยนะนี่เก็บคืนสัตว์ขี่นะครับแล้วก็แลกพูดนะครับพูดเนี่ยจะได้ตัวของฟาร์มแล้วก็เหรียญแรกนะครับมีเหรียญแรกแบบเติมกับแบบพิเศษนะฮะตัวนี้ก็เลือกแลกได้ออฟ 5% กับออฟ 2% นะมียันป้องกันทั่วไปนะครับก็เลือกแลกได้เมื่อกี้ผมดู option ไม่ได้ตัวนี้ก็จะเป็นยันพิเศษออฟ 5% นะครับซึ่งยันเนี่ยมันเป็นยันที่มีจำนวนเยอะมากอ๋อนี่ไงคือยันปกติแลกได้ออฟ2นะยันพิเศษก็จะเป็นออฟ5นั่นเองมา choice แฟชั่นครับมีแฟชั่นแลกปีกนะฮะมีแฟชั่นแลกรอยเท้าซึ่งตัวนี้เราแลกได้เลยนะครับกับแฟชั่นแลกเครื่องประดับนั่นเองนะครับน่าจะหมดแล้วกิจกรรมในมิวมันเถื่อนกับ ทั้งหมดทั้งของแจกฟรีรีวิวกิจกรรมคานะครับก็จะมีประมาณนี้ใครที่ชื่นชอบในเซิร์ฟเวอร์แนวนี้แจกหนักของเยอะนะครับก็สามารถลองดาวน์โหลดมา test มาเล่นกันได้กับเซิร์ฟเวอร์เปิดใหม่เซิร์ฟแรกเลยมาก่อนได้เปรียบนั่นเองนะครับเซิร์ฟนี้เปิดวันที่ 6 สิงหาคมนี้ครับทุกคนฮะไปเดี๋ยวเราไปดูที่ว่าเซิร์ฟเนี้ย เปิดใหม่นะครับบอส monster drop อะไรบ้างนั่นเองมาดูกันนะผมเราเจอบอส monster แล้วฮะเจอกันหน่อย skill อัปเกรดใหม่แท้ ต่อยครับในต่อยของ drop จะเป็นเกี่ยวกับไอเทมนะครับแลกในคาเด้งเข้ามาในตัวกับของเลื่อนขั้นอุปกรณ์ เปอร์เซ็นต์กลางๆ ฟาร์มได้ทำไม monster ตรงนี้สวยจังเลย ประมาณนั้นนะผมเซิร์ฟเวอร์รีวิวประจำสัปดาห์กับมิวมันเถื่อนนะครับผมท้ายคลิปฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะฮะจะได้หาเกมต่างๆ จะเป็นเกมอื่นบ้างเกมนี้บ้างหรือว่าเกมอื่นๆ ผมจะมารีวิวคุณผู้ชมได้ test ได้เล่นกันอยู่แบบนี้เรื่อยๆนั่นเอง คลิปนี้ลาไปก่อนเดี๋ยวเราเจอกันคลิปรีวิวเกมคลิปหน้านะฮะบ๊ายบายจ้า